สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้ค่ะ วันนี้จะพามาเปิดดูถุงอบชายชลนะคะ เปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ฝนตกดูที่ ลมพัด ตัวนี้เป็นชายชลที่ซื้อมา ตั้งแต่ใบกระจิ้งนึงนะคะ พันสี่ร้อยบาทนะคะ ยุบไปแล้ว ต้นหนึ่งก็เลยตัดทิ้งเลยนะคะ จะรอใบใหม่ แต่ว่าต้นนี้อบไว้ตลอดเวลา ไม่ได้ ไม่ได้ตัดนะคะ ไม่ได้ตัดใบทิ้ง แต่ว่าใบที่เข้ามาจาก ต้น คนขายนะคะ ที่มันเป็น เอ่อ อะไรนะ มันป้ายมานะคะ มันร่วงไปแล้ว มันทิ้งใบนะคะ ตอนนี้พอนางอยู่ในตู้อบนางก็เลยได้เยอะ ได้กี่ใบหนึ่งสามสี่ห้าหกหกใบนะคะ ทดสอบโดยการใส่ปุ๋ยตัวนี้ ทีแรกก็ไม่เห็นนางกัดสีป้ายสีอะไรนะคะ ก็เลยใส่ปุ๋ยน้ำคาราเดียมนะคะ ใบใหม่ที่นางแทงออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ชายชลค่ะ แต่มัน มันแบบนี้เขาจะเรียกว่าป้ายไหมเนี่ย ปกติชายชลมันจะป้ายเป็นปื้นปื้นนะคะ ก็คืออาจจะขอบทางนี้ ขอบทางนี้ หรือว่าครึ่งนึงประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าอันนี้น่ะ เหมือนมันกัดสีเลยค่ะ ซึ่งธรรมชาติของชายชลมันไม่ใช่บอนกัดสีนะคะ มันเป็นบอนป้ายก็คือ ถ้าเขาป้ายมาตั้งแต่เด็กเขาก็จะป้ายเลยนะคะ แต่ถ้ามันได้เขียวแบบนี้แล้ว มันก็จะไม่มีวันที่จะเป็นสีชมพู สีชมพูแดงได้นะคะ แต่ว่าพวกนี้น่ะ ตอนมันออกมาใหม่ๆมันเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบสีชมพูจางๆ พอตัวมามันยังเข้ม นี่ถ้าไม่ได้ เห็นใบแรกที่มันป้ายนะคะ ใบแรกที่มันป้ายเป็นชายชล ของแท้นะ ก็จะนึกว่ามันเป็นพันธุ์อื่นนะนี่ ชายชลเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ แต่ว่าต้นนางแข็งแรงมากเห็นไหม ข้อดีของการอยู่ในตู้อบตลอดเวลานะคะ อันนี้จะไม่ได้ใส่ตู้นะคะ จะใส่ถุงอบนะคะ โอเค ก็เปิดให้นางรับอากาศ แล้วก็รดน้ำนะคะ ให้ปุ๋ย มุมนี้ก็จะรกๆหน่อยเพราะอยู่ใต้ต้นไม้ ช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นนี้ ร่วงแบบ ลงมาใส่ใบบอน โอเคค่ะ มาอวดเพื่อนๆแค่นี้นะ นี่แหละชายชลของข้าพเจ้า ป้ายประหลาดมาก